นี้ก็ยังคงไม่มีงานนะครับ สร้างเซลล์เลย อยากจะทำงานอะไรในงานวาดงานปั้น ปั้นพิฆเนศต่อไหมหรือปั้นงานอื่น ปั้นมือ หรือปั้นในคอม <laughs> เกมปัญญาอ่อนครูโน๊ตลพบุรีเจอมิสเตอร์เอกตัวใหม่หรือยังทิ้งไว้ โอเคครับ เดี๋ยวสร้างเซลล์กัน ไม่รู้ว่าจะทำให้เย็นๆหรือพรุ่งนี้ แต่ลิ้นเริ่มดีขึ้นเลย แม่ดูแลอย่างดีเลย ซื้อโจ๊กมาให้ผมกิน2 วันละ โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันใครจะสั่งงานก็โทรมานะครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ผมยังสร้างเซลล์เดี๋ยวมาดูงานกันหรือจะว่าให้ใหญ่ไปเริ่มเพิ่มเลย ไม่ดูกันหรือหลายงานคอมโอ้ยลิ้น พูดมากไม่ได้เลย ตัวทำให้แบบเหมือนอารมณ์อะไร แม่งเป็นโคนลิ้นอีกร้อนไหน อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ แต่ร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีครับ492 เอ้ย 0924854935 0924854935 YouTube เป็นเหล็กโน้ตครับไปแล้ว หนวดเขายังไม่โกนเลย โอ้ยไปร้อนอะไรแป๊บนึงครับ อาจเย็นอาจจะมีงานโอ้โหลิ้นผม สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรี ยุทธภูมิแม่งเหล็กร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีครับ ไปแล้ว